มา คุณเต้ย
เขาไปร้องเพลงกันเหรอ
ฮะ
เขาไปร้องเพลงกันเหรอ
ไม่ใช่เดินไปแล้วคุณเต้ยเขาไลฟ์อยู่ก็เลยร้องเพลงเล่น
แฟนพี่แพรวไปนอกด้วยเปล่าคะ ไม่บอก ไม่รู้ เอาเป็นว่า ถ้าเขาขอวีซ่าผ่านเขาก็น่าจะได้ไป แต่ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่า
ให้พูดไปละ
ผ่านไหม รู้เลยเหรอยังไม่รู้นี่
รู้แล้ว
จริงอะ
รู้แล้ว
จริงเหรอ
ใช่
คือ
รู้แล้ว สองวันรู้แล้ว
เหรอ เหรอ ต้องมีอะไรเซอร์ไพรส์แน่ๆ
ไหนดูดิ ไม่ใช่
มันติดอันนี้ปะ
อืม
บอกให้นะว่าเราเนี่ย เป็นคนที่แบบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะนี่ยัง
ไม่เราก็เวลาเราเห็นอะไร
เออชอบแบบเป็นคนที่แบบ
แบบบางทีบางทีแบบบางทีมันแบบของซันเนี่ยมันปากลอยเขาก็ดึงให้
แอบส่งแอบส่องพระเอกร้องเพลง
แอบส่องใช่ไม่ได้ซันไปร้องเพลงมา
ที่ไหนอ่ะเขาไลฟ์สดกันเหรอ
ไม่คุณเต้ยเขาตีกีตาร์ร้องเลยไปร้องด้วย
แล้วเขารู้ได้ไงว่าสารร้องเพลง
ก็เขาไลฟ์
อ๋อเขาไลฟ์
ใช่
อ๋อ ปิดอันนี้ไหม
มาครับช่วงท้ายเลยดีกว่าครับ
หนึ่งปักหมุดนี้ให้หน่อย มันเหลือแค่หกร้อยห่อหกร้อยห่อเท่ากับสามร้อยชุด
ครับ
โอเค
ก่อนจะล่ำลานไปครับวันนี้ลิฟร้อย สามร้อยเก้าสิบเหลือเพียงแค่ร้อยเก้าบาทนะครับ
ใช่
แล้วก็รวมเหมาส่งเลยสามสิบเก้าบาทก็ยัง เอฟได้อยู่นะ
อืม ใช่
ก็ยัง เอฟ ได้อยู่นะครับ
ค่ะ
วันนี้ลิฟยัง เอฟ ได้อยู่นะครับผม
ค่ะ
อ่าแต่ช่วงท้ายก่อนที่เราจะล่ำลากันสักแป๊บหนึ่ง
อ่ะใครทันก็ทันนะ
ผมมาแป๊บเดียวนะเพราะผม
ใครทันก็ทันนะฟังดีๆนะ
เพราะจะลงแล้วนะครับจะลงแล้วปิดท้ายด้วยอันนี้เลย
อ่ะ วันนั้น คนที่ทักมาทีหลังแล้วโอนไม่ทัน แล้วโอนไม่ทัน
ครับ
นะคะ แล้วโอนไม่ทันอ่ะเตรียมตัวระวัง กาแฟ
กาแฟมาแล้ว อ่า
นี่
เราคอฟฟี่ของเราครับ
ทุกคน รหัสอะไรนะ กอไก่หนึ่งหนึ่งทุกคนวันนี้ก่อนที่จะปิดโปรนะคะนาทีทองนะคะนาทีทองไม่มีเลทให้โอนแล้วนะคะในไลฟ์นี้เท่านั้นโอนในไลฟ์นี้เท่านั้น
ครับ
หนึ่งแถมหนึ่งสามร้อยชุดค่ะ
หนึ่งแถม
สองร้อยเก้าสิบบาทหนึ่งแถมหนึ่งสามร้อยชุดค่ะอ่า สามร้อยชุดนี่หมายถึงว่าเรารวมทั้งตัวแทนทั้งเราหมดเลยนะ
ครับ
เพราะว่าเรามีแค่นั้นหมดแล้วจริงๆนะคะ เพราะว่าเรารอสต็อกของมาใหม่อันนี้ไม่ได้มโนนะนี่คือสั่งเพิ่มสั่งเพิ่ม
คือช่วงช่วงที่เราก่อนที่เราจะลงกันนะครับวันนี้ก็เลยจัดให้เลยนะครับช่วงโปรโมชั่น
เพราะว่าวันนั้นคนที่ไม่ทันบ่นเยอะมากว่าแบบ
ใช่
ไม่ทันทำไมแบบเออเพิ่งเห็นไลฟ์สดทีหลังอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นในไลฟ์นี้รีบเลยค่ะใครทันก็ทันนะคะ
ใช่ ครับ
ต่อไปนี้คือนานแล้วนะไม่ได้จัดไม่ได้จัดแล้วนะคะ
ครับผม
หมดแล้วว่าเรารอสต็อกของเข้ามาใหม่เหลือแค่หกร้อยห่อนั่นเท่ากับว่า อ่าสามร้อยชุดใครจะเอา
ครับ
หนึ่งห่อสองร้อยเก้าสิบบาทวันนี้ใครซื้อในไลฟ์นี้โอนในไลฟ์นี้สองร้อยเก้าสิบบาทได้สองห่อค่ะ
โอ้ หนึ่งแถมหนึ่งเหรอ
หนึ่งแถมหนึ่งหนึ่งแถมหนึ่ง
ไม่เจ็บไหมนะ
สุดท้ายไม่เจ็บหนึ่งแถมหนึ่งนะคะพิมพ์รหัสกอไก่หนึ่งหนึ่งค่ะ
อ่ะฟังนะครับ สนใจพิมพ์กอไก่หนึ่งหนึ่งครับเหลือเพียงแค่สองร้อยเก้าสิบแต่ไม่ได้แค่หนึ่งห่อซื้อหนึ่งแถมหนึ่งไปเลยครับ
เอ
วันนี้ถือว่าโปรโมชั่นปิดท้ายไลฟ์วันนี้แล้วกันนะครับ
อ่า
สองร้อยเก้าสิบบาทซื้อหนึ่งแถมหนึ่งครับสองร้อยเก้าสิบบาทซื้อหนึ่งแถมหนึ่งครับย้ำไป
นี่
ถือว่าปิดท้ายวันนี้สวยๆครับเหลือแค่หกร้อยห่อเท่านั้นครับ
ค่ะ
อ่า
ปิดท้ายนะคะปิดท้ายอ่า ปิดท้ายโปรปิดท้ายโปร
ยาวๆไปเลย โอ้ทุกท่านเราให้แบบสบายๆเลยนะครับ
หนึ่งแถมหนึ่ง
หนึ่งแถมหนึ่งไปเลย
พิมพ์รหัส
เพราะว่าบาง
กอไก่หนึ่งหนึ่งกอไก่หนึ่งหนึ่งเท่ากับสิบขอบคุณค่ะป้า
เพราะว่าบางท่านบอกว่าไม่ทัน เราไม่ทันเราไม่ทัน
สามร้อยชุดนะคะตอนนี้เหลือเหลือสองร้อยกว่าชุดแล้วนะคะกอไก่หนึ่งหนึ่งพิมพ์มาเลยค่ะกอไก่หนึ่งหนึ่งโอนในไลฟ์เท่านั้นนะคะ
ครับ
รัวมากกอไก่หนึ่งหนึ่งมาค่ะปิดท้ายสามร้อยชุดตอนนี้เหลือแค่สองร้อยกว่าชุดเท่านั้นค่ะ
เหลือสองร้อยกว่าชุดเท่านั้นทุกคนรีบครับผมสองร้อยเก้าสิบบาทซื้อหนึ่งแถมหนึ่งครับตอนนี้จะหมดแล้วผมว่าวินาทีนี้ผมว่าคุ้มจริงๆครับ
ใช่ค่ะ กอไก่หนึ่งหนึ่งค่ะ กอไก่หนึ่งหนึ่งเท่ากับสองขอบคุณค่ะ กอไก่หนึ่งหนึ่งเท่ากับสามขอบคุณค่ะ
โอ้ยรัวมากรัวมาก
อุ้ยรัวมากรัวมาก อุ้ยอยากขายกันแดดเร็วๆจังอ่ะ
กันแดด
อื
กันแดดรอก่อนนะครับปลาร้าเนี่ยคือหลังทำอ่าทำบุญบ้านเสร็จปุ๊บเดี๋ยวกันเดี๋ยวปลาร้าแล้วก็กันแดดอีกแป๊บหนึ่งครับผม
ม กอไก่หนึ่งหนึ่งเท่ากับสองขอบคุณค่ะ โอ้ กอไก่หนึ่งหนึ่งขอบคุณนะคะคุณจันเพนขอบคุณมากๆเลย
ครับ
อืม อันนี้อันนี้คอควายกอไก่ยังมาอีก <laughs> คุกกี้ ขอบคุณค่ะกอไก่หนึ่งหนึ่งรีบเลยนะคะในไลฟ์นี้เท่านั้นจะลงไลฟ์แล้วหลังลงไลฟ์ไม่ต้อง เอฟ แล้วนะคะหลังลงไลฟ์ไม่ต้อง
คือ
เอฟ แล้วอ่า
ลงไลฟ์ปุ๊บไม่ต้อง เอฟ แล้วนะครับเราเรายุติแล้วนะครับยุตินะครับเอาเป็นว่าวันนี้สองร้อยเก้าสิบบาทซื้อหนึ่งแถมหนึ่งให้กับทุกท่านเลย
คือปิดเลย ใช่ ใช่ค่ะปกติหนึ่งห่อสองร้อยเก้าสิบบาทรีบ เอฟ ค่ะในไลฟ์นี้จบไลฟ์คือไม่ได้แล้วนะคะไม่ต้องมาอ้อนวอนแล้วนะอันนี้คือเห็นว่าแบบทุกคนบ่นแล้วก็มา เอฟ ทีหลังขอราคาโปรนี้หนึ่งแถมหนึ่งอีกได้ไหมจัดให้หน่อยอ่า
มีแม่บอกว่าแม่จองไว้ได้ไหมแม่ถึงไทยยี่สิบแม่โอนรอไว้เลยวันนี้
โอนรอไว้เลย
โอนรอไว้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวให้แอดมินจัดการให้นะครับ
ได้ค่ะได้ โอเค
โอนรอไว้ได้เลยครับแม่ผมผมบอกเลยว่าก่อนที่เราจะลงวันนี้ผมก็ตกใจเหมือนกันเขาจัดโปรโมชั่นขึ้นมาเพราะว่าเดี๋ยวเมื่อวานเมื่อวานเราเพิ่งขายผมเพิ่งขายโปรโมชั่นไปซื้อหนึ่งแถมหนึ่งวันนี้ก็เลยบอกว่าก่อนลงไลฟ์เราจัดให้เลยครับก็เป็นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเช่นกันครับในราคาสองร้อเก้าสิบบาท
อ่า ใช่
หนึ่งถุงแถมหนึ่งถุงไปเลยครับ
อ่า
เราโฟกัสการขายของนะครับเพราะวันนี้เราจัดโปรโมชั่นเรานำสิ่งดีมาทุกคนครับเราเลิกเครียดเลิก worry ทุกคน
กอไก่หนึ่งหนึ่งเท่ากับสามขอบคุณค่ะ
ครับผม
โอ้โหทุกคนน่ารักมากกอไก่หนึ่งหนึ่งเท่ากับหนึ่งขอบคุณค่ะสามร้อยชุดเท่านั้นนะคะตอนนี้เหลือสองร้อยชุดค่ะ อ่ามาค่ะเหลือสองร้อยชุดนะคะรีบเลยค่ะหนึ่งห่อมีสิบซองค่ะหนึ่งห่อมีสิบซอง
ครับผม
หนึ่งห่อมีสิบซองครับ หนึ่งห่อมีสิบซอง โอเคแม่บอกรับสิบใช่ไหมคะโอเคได้เลยค่ะแม่โอนโอนจองไว้ก่อนก็ได้โอนจองไว้ก่อนนะคะ ฮะ เหลือห้าสิบสองชุด จริงเหรอ เหลือห้าสิบสองชุดค่ะทุกคน โอ้โห สุดยอดปังมาก
อ่ารักรักลูกมากเลยแม่อยากได้แม่ทำให้เป็น
น่า
โอ้โอ้โหแม่ ก็คือ
อุ้ยไม่เชื่อเดินไปดูก่อน
มีใครที่ที่สามารถแบบบอกได้แม่ลูกหลานแม่ลองลองสอบถามดูเพียงแค่ว่าวันนี้เราจัดโปรโมชั่นไงแม่อ่าเราจะมีสลิปให้โอนเงินด้านล่างแม่สลิปโอนเงินด้านล่างนะครับแล้วก็เพียงแค่เนี่ยครับสองร้อยตอนนี้เราขายเพียงแค่สองร้อยเก้าสิบบาทวันนี้หนึ่งหนึ่งซองแถมอีกหนึ่งซองครับสิบซองครับผม
เหลือห้าสิบเหลือห้าสิบชุดสุดท้ายค่ะทุกคนกอไก่หนึ่งหนึ่งค่ะ กอไก่หนึ่งหนึ่งเย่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  เข้าใจป่ะว่าแบบเวลาที่แบบ
ไวจริงๆ
เวลาที่ขายเนี่ยฉันฉันฉันเหนื่อยอย่างหนึ่งคือรู้ไหม มันหลายเบอร์ แล้วมันต้องรอหนึ่งรอสองรอสามเข้าใจไหมแต่กาแฟมันมีรหัสเดียวคือกอหนึ่งหนึ่งคือจบเลยหนึ่งแถมหนึ่ง
ครับ กาแฟก็คือจะง่ายสุดอะ
ใช่ง่ายสุดเลยกอหนึ่งหนึ่งขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่า มันไกลไปไหม
ได้เลยนะครับซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับจะบอกกินกาแฟตอนนี้
ฮะ
จะกินกาแฟตอนนี้เหรอ
ใช่
ไปกินเช้าก็ได้ กินเช้าได้
กลัวขี้เหรอ
ใช่เดี๋ยวกินข้าวด้วยกันก่อน
ชอบไงชอบขี้ไง ชอบแบบว่า นี่เลยนะคะ
นี่เลยครับทุกคนครับซื้อหนึ่งแถมหนึ่งสองร้อยเก้าสิบวันนี้กอไก่สิบเอ็ดเท่ากับสอง
ทุกคนนี่ หนึ่งหนึ่งเท่ากับสองขอบคุณค่ะ ฮะ อะไรนะ อ๋อ
ทวนครับถือว่าคุ้มมากเลยครับวันนี้นะ สองร้อยเก้าสิบหนึ่งแถมหนึ่งจัดไปเลยครับทุกคนตอนนี้จะหมดแล้ว
โอเค โอเค รีบรีบเลย รีบเลยนะคะ รีบเลยนะคะรีบเลยรีบเลย อยากซื้อตั๋วค่ะตอบแน่ซื้อตั๋วที่นาริตะไลฟ์เลยนะคะทุกคนคุกกี้สิบกระปุกแม่โอนแล้วโอเคค่ะแม่ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
กอไก่หนึ่งหนึ่งค่ะกอไก่หนึ่งหนึ่งค่ะเมื่อกี้แอดมินดูผิดตาลายเท่าไหร่นะหนึ่ง ร้อยเท่าไหร่นะ โอเคเหลือร้อยห้าสิบโอเค
เหลือห้าสิบ
เหลือร้อยห้าสิบกอไก่หนึ่งหนึ่งห้าชุดขอบคุณค่ะ
ครับผม
ถ้าถ้าระบบดูดนะคะเลขบัญชีก็จะเป็นหจกปราชามิ่งแต่ถ้าซื้อกับตัวแทนก็จะเป็นเลขที่บัญชีของตัวแทนนะคะทุกคนสามร้อยชุดตอนนี้เหลือร้อยห้าสิบชุดค่ะ
เออพี่ เอาไก่ไปผัดเลยพี่ เอาพี่เอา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 ไก่ไปผัดใหม่เลยให้ร้อนๆตามไม่ต้องเผ็ดมากนะ
วู้ ไปแล้วหนึ่งไปแล้วไปแล้วครึ่งหนึ่ง เร็วมาก เฮ้ยไปเร็วมาก
ได้แต่พี่ก็เอาไก่ไปผัดใหม่มาให้ร้อนๆขอบคุณครับ อ่า ถือว่าคุ้มนะทุกคนเมื่อวานจัดโปรโมชั่นไปวันนี้จัดอีกแล้วนี่
หนึ่งตอนแรกลงไปเท่าไหร่นะ ลงไปสามร้อยใช่ไหม ลงไปสามร้อยชุดถูกต้องไหม แอดมินฉันเริ่มสงสัยเริ่มงงแล้วตอนนี้ ไม่มีใครตอบเลยประสัน ทักไปแอดมินตอบอ๋อทุกคน กำลังไล่ตอบอยู่นะคะกำลังไล่ตอบอยู่เด้อทุกคนค่ะ
อ่า
ใจเย็นๆเด้อกำลังไล่ตอบอยู่นะครับ
รอสักครู่รอสักครู่
รอสักครู่นะคะ พระเอกขายให้หมดเนี่ยร้อยห้าสิบชุด เดี๋ยวจะไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงไม่ไหวแล้ว สต็อกไปร้อยชุด ฮะ สต็อกไปร้อย อ๋อมันเขียนบอก
ทุกคนครับ วันนี้ครับนอกจาก คุกกี้แล้วคุกกี้หมดแล้ว
แล้วกาแฟ
ลิป สามร้อยเก้าสิบเหลือเพียงแค่หนึ่งร้อย เก้าบาทส่งสามสิบเก้าบาทเหมาส่งแท่งละเหลือร้อยแค่ร้อยเก้าบาทเท่านั้นแค่ไลฟ์นี้แล้วเดียวจบไลฟ์นี้คือเสร็จแล้วนะครับคือไม่ไม่มีโปรนี้แล้วนะครับคือก็ต้องไปซื้อกับตัวแทนได้เลยนะครับวันเลยวันนี้เราจัดของลิปเพียงแค่ร้อยเก้าบาทเท่านั้นจากสามร้อยเก้าสิบนะครับแท่งละนะครับแต่ส่วนก่อนที่จะเราจะลงไลฟ์กันนะครับเราจัดกาแฟทุกท่านเลยครับ
เหลือหนึ่งร้อย
เหลือ
เหลือหนึ่งร้อยออเดอร์
เหลือหนึ่งร้อยออเดอร์เท่านั้นเอง ทุกคนแป๊บเดียวเท่านั้นครับหนึ่งร้อยนี่คือแป๊บเดียวเลยนะทุกท่านอยู่ในไลฟ์ต้องรีบจับจองนะครับนี่เลยผมบอกให้ สองร้อยเก้าสิบซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับแล้วก็พิมพ์ว่าอะไรนะพี่ พิมพ์
กอไก่หนึ่งหนึ่งค่ะ
กอไก่หนึ่งหนึ่งนะครับผม กอไก่หนึ่งหนึ่งนะครับเท่ากับสามเท่ากับสี่เท่ากับสิบก็ว่านไปนะครับกอไก่หนึ่งหนึ่งเท่ากับสิบเท่ากับเท่าไหร่ก็แล้วแต่หรือว่าเท่ากับห้าสิบเลยก็ได้นะครับซื้อตุนเอาไว้ครับขากาแฟเนี่ย บางท่านอาจจะมีกาแฟที่ชื่นชอบแล้วคือผลิตภัณฑ์ที่ที่หลากหลายแม่ค้าผลิตมานั่นคือเยี่ยมยอดนั่นคือดีอยู่แล้วแต่วันนี้อยากให้ลองเปิดใจท่านใดที่ยังไม่เคยชิมของพราวคอฟฟี่ผมมองว่าหนึ่งแถมหนึ่งวันนี้ครับลองไปดูครับถ่ายคล่อง ถ่ายคล่องมากคนรอบข้างผมที่ผมเคยย้ำครับสรรพคุณมันเกิดจริงๆนะไอ้อย่างพ่อแม่พี่บอย ป้าผม ครูผม เป็นคนที่ชอบแบบกินเยอะแกอยากลดน้ำหนักแต่มันไม่ใช่ตัวที่ลดน้ำหนักแต่ทำให้เรากินน้อยแต่แค่ได้โปรตีนได้กินด้วยไม่ใช่จะไม่หิวเลยสมมุติเนี่ย ถ้าผมเป็นคนกินกาแฟนะ ผมกินปุ๊บเรากินไป เรากินข้าวมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราอิ่ม อิ่มไปเยอะมากแล้วเพราะเรากินกาแฟไปแล้วมันจะทำให้เราได้ได้เขาเรียกว่าอะไรอิ่มไว แล้วก็ถ่ายคล่องแต่บางท่านที่ถ่ายคล่องอยู่แล้วอ่าก็เอาไปทานได้เช่นกันหรือว่าบางท่านที่รู้สึกว่าเอ้ยเราเรามีโรคประจำตัวแม่มีโรคประจำตัวแม่ทานได้ไหมเราไม่อยากตอบไปว่าได้โดยที่รู้สึกว่า เราจะไปตรวจหรือเปล่าหรือพูดไปเรื่อยเราจะไม่นะครับให้ทุกท่านไปปรึกษาแพทย์ปรึกษาคุณหมอดีกว่าว่าเป็นโรคแบบนี้จะทานกาแฟตรงนี้ได้ไหมมันจะได้ชัวร์กว่าจะได้ปลอดภัยด้วยนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ก็เลยปิดท้ายก่อนที่เราจะลงไลฟ์ตกใจเหมือนกันครับแพลวจัดโปรโมชั่นกับทุกคนเช่นกันเราเลยจัดเลยครับนี่ครับกาแฟพราวคอฟฟี่ครับดื่มได้ดื่มดีลองเลยครับตอนเช้าตอนไหนก็ได้เช่นกันเอาแต่เอาที่เราชอบเลยนะครับ พิมพ์กอไก่เท่าพิมพ์กอไก่หนึ่งหนึ่งนะครับเท่ากับเท่าไหร่จำนวนที่อยากได้ก็พิมพ์ต่อนะครับทุกท่านถ้าอยากได้กาแฟนะครับวันนี้ให้พิมพ์ว่ากอไก่ หนึ่งหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ก็แล้วแต่เหมือนคุณพี่คนนี้ครับกอไก่ หนึ่งหนึ่งเท่ากับสองขอบคุณมากครับวันนี้เหลืออีกไม่อาจจะไม่ถึงร้อยชุดแล้วครับตอนนี้นะวันนี้เราจัดโปรโมชั่นให้เลยนะครับสองร้อยเก้าสิบถุงละสองร้อยเก้าสิบแถมหนึ่งนะครับก็รวมเป็นว่าวันนี้เราขายหนึ่งแถมหนึ่งครับเพียงราคาสองร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นท่านใดที่สนใจฟังผมนะครับพิมพ์กอไก่สิบเอ็ดกอไก่หนึ่งหนึ่งนะเท่ากับสมมติเท่ากับห้าก็พิมพ์เท่ากับแล้วก็ห้านะครับแต่เราต้องมีกอไก่แล้วก็หนึ่งหนึ่งเท่ากับก่อนนะครับอ่าทางระบบดูจะได้ดูแบบชัดเจนด้วยนะครับ ย้ำนะครับใครที่สนใจพราวคอฟฟี่วันนี้นะครับถ้าคอมเมนต์นะครับพี่พิมพ์ว่ากอไก่หนึ่งหนึ่งเท่ากับห้าสมมติเท่ากับสิบเท่ากับยี่สิบอยากจำนวนที่เราอยากได้ให้พิมพ์หลังเท่ากับนะครับแล้วระบบจะดูดครับวันนี้พราวคอฟฟี่สองร้อยเก้าสิบบาทซื้อหนึ่งแถมหนึ่งครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่อุดหนุนกันนะครับไม่ว่าวันนี้จะเป็นลิปอ่ะอย่างลิปตัวนี้นะครับ คือคุกกี้เราก็กินจริงผมเองจากเมื่อก่อนที่ไม่ค่อยกินแบบโอ๊ยมันจะหวานเดี๋ยวนี้ก็กินแล้วเพราะมันไม่ได้หวานมากเรากินได้ทานได้ยิ่งคนแบบ กลัวจะอ้วนกลัวอะไรผมว่าทานได้เลยเราไม่ได้ไปทานแบบเยอะแยะวันหนึ่งก็เลือกทานไปขบเคี้ยวมันไปได้นะครับก็ดีกว่าทานของทอดถ้าเราจะลดน้ำมันนะ <coughs> ผมมองว่า โปรโปรโมชั่นนี้เยอะมากแต่เราต้องย้ำนะครับว่าสำหรับไลน์นี้ไลน์เดียวเท่านั้นหลังจากตรงนี้นะครับกาแฟเราจะยุติแล้วนะครับคุณจะต้องไปซื้อกับตัวแทนแล้วนะครับ เอาเป็นว่าลิฟต์นะครับ จริงๆแล้วนะครับสามร้อยเก้าสิบเหลือเพียงแค่หนึ่งร้อยเก้าบาทผมแบบจัดแบบโปรเต็มๆเลยนะครับ ทุกท่านก็ยัง F ได้อยู่นะครับกับลิฟต์มีหลายเบอร์นะครับรอหนึ่งรอสองรอสามรอสี่รอห้ารอหกทุกท่านสามารถ F ได้เรื่อยๆเลยนะครับแต่สำหรับ วันนี้เท่านั้นนะหลังจากนี้ก็จะเข้าราคาเดิมแล้วสามร้อยเก้าสิบนะเพราะว่าตัวแทนต้องค้าขายด้วยเราจะจัดโปรนี้บ่อยๆไม่ได้นะครับสำหรับพ่อค้ามือใหม่อย่างซันเราก็เลยมองว่าเอ้ยเราจัดโปรขึ้นมาเลยดีกว่าแล้วลดวบเลยนะครับเหลือแค่หนึ่งร้อยเก้าบาทเท่านั้น ถ้าสนใจนะครับพิมพ์ อ่าพิมพ์มาเลยครับพิมพ์ละสี่ละเม้นนะครับสี่ละเม้นระบบจะได้ดูดด้วยนะครับเหลือเพียงแค่จากสามร้อยเก้าสิบเหลือเพียงแค่หนึ่งร้อยเก้าบาทเท่านั้นเหมาส่งสามสิบเก้าบาทครับ คุกกี้ตอนนี้หมดแล้วเรามาย้อนกาแฟก่อนที่เราจะลงไลฟ์สักหน่อยแล้วกันนะครับกาแฟครับพราวคอฟฟี่ครับทุกท่านที่เป็นลูกค้าประจำอยู่แล้วณตอนนี้เราจัดโปรให้กับทุกท่านผมถือว่าเฮ้ยมันคุ้มนะ เราซื้อตุนไว้เลยมันก็โอเคไม่ใช่ว่าจะมายัดเยียดว่าเฮ้ยซื้อดิรถผมจะ มาขายเนี่ยผมจะทุกท่านซื้อซื้อแล้วแต่ทุกท่านนะครับแล้วก็เราจัดโปรขนาดนี้แล้วอะผมมองว่า เราไม่ได้จัดโปรอย่างเงี้ยบ่อยทุกท่านทุกท่านก็ต้องไปซื้อตัวแทนแต่วันเนี้ยความที่เรามองว่าซันมองว่าเฮ้ยซันไลท์เอาสักครั้งหนึ่งซันจัดโปรถือว่าจุกๆให้กับทุกคนเลย อ่าทุกท่านก็ลองลองดูนะครับว่ามันคุ้มไหมสำหรับผมผมว่าเอ้ยมันคุ้มนะ แล้วเราทานจริงเราไม่ได้มาตั๋วทุกท่านด้วย อ่า อย่างกาแฟตัวเนี้ยย้ำอีกหนึ่งรอบย้อนกลับไปบางท่านก็ยังถามอยู่ว่า อ่าถ้าแม่มีร่างกายเงี้ยโอเคไหมแม่ปรึกษาแพทย์นะครับจะโอเคมากเราจะอ่าแบบรู้ข้อมูลแบบชัดเจนเราจะได้กล้าซื้อกาแฟด้วย แต่ทุกท่านที่เป็นขาประจำกาแฟแล้วก็แนะนำนะครับวันนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งจัดไปเลยครับ อ่าบางท่านที่จะเดินทางมาสู่ประเทศไทยก็ซื้อไว้ก่อนได้นะแม่เรื่องจัดส่งเดี๋ยวให้แอดมินจัดการให้ครับ ย้ำนะครับวันนี้ครับสองร้อยเก้าสิบบาทหนึ่งถุงแถมหนึ่งถุงนะครับสนใจพิมพ์คอมเมนต์กันมาครับพิมพ์กอไก่หนึ่งหนึ่งเท่ากับจำนวนที่อยากได้เลยนะครับย้ำอีกสักหนึ่งรอบนะครับสองร้อยเก้าสิบนะครับพราวคอฟฟี่สองร้อยเก้าสิบถุงละสองร้อยเก้าสิบนะแต่วันนี้ครับเราซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอ่าสองร้อยเก้าสิบซื้อหนึ่งถุงแถมหนึ่งถุงครับแล้วก็ถ้าสนใจนะครับคอมเมนต์ณตอนนี้ในไลฟ์นี้ได้เลยนะครับพิมพ์กอไก่หนึ่งหนึ่งเท่ากับจำนวนที่อยากได้นะครับ แล้วต้องบอกว่าซื้อตุนไว้ทานไว้ลองเปิดใจดูครับพราวคอฟฟี่ครับ กันแดดมาเมื่อไหร่นะครับกันแดดน่าจะอีกสัก อีกสักสักพักหนึ่งหลังจาก ทำบุญบ้านแพรวๆเสร็จเราก็จะมาขายปลาร้าทอดแล้วก็เดี๋ยวเราต้องไปเปิดกลุ่มปิดน่าจะเปิดนะครับวันรับออดิชั่นวงดนตรีวงวาไรตี้ด้วยนะครับน่าจะเป็นที่ปทุมธานีนะน่าจะใช่เราเอาไม่ไกลมากนะครับแล้วก็มีเปิดตัวศิลปินวงวาไรตี้ด้วยอาจศิลปินอาจจะไม่เยอะนะครับแค่คนสองคนเท่านั้นแต่เราได้มาแล้วหนึ่งคนเท่านั้นนะครับวงวาไรตี้นักดนตรีผมบอกเลยว่างานดีมากเท่มากจะเป็นเด็กมหาลัยเลยนะครับไวๆผมนี่แหละ เอาใจเอื้อยๆเลยด้วยครับผม เราอยากได้คนมาแลกความคิดกันนะครับ ประสบการณ์ของซันก็พอมีก็มามาเติมเต็มกันนะครับ ก็แล้วก็กันแดดน่าจะต่อจากวันที่รับออดิชั่นวงดนตรีเสร็จนะครับ วันนี้นะครับทุกคนครับก่อนที่เราจะล่ำลากันนะครับอีกสักพักหนึ่งอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะเดี๋ยวเราจะลงแล้ว นะครับก็เลยทวนอีกสักหนึ่งรอบนะครับก่อนที่เราจะลงกันครับพราวคอฟฟี่ครับตอนนี้ครับ ตอนนี้เหลือเท่าไหร่นะครับ น่าจะผมว่าน่าจะต่ำกว่าร้อยแล้วล่ะ ตอนนี้ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับแต่ย้ำอีกสักหนึ่งรอบนะครับพราวคอฟฟี่ครับ สองร้อยเก้าสิบบาทซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเท่านั้นนะครับนี่ครับซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับคุ้มค่าแน่นอนครับผมรับรองลองเปิดใจดูบางท่านทานกาแฟอยู่แล้วแล้วผ่านมา เข้ามากดไลค์ของแพรวพราวนะครับ
ห้าสิบชุดสุดท้าย
ห้าสิบชุดสุดท้ายครับ
อ่า
พราวคอฟฟี่สองร้อยเก้าสิบซื้อหนึ่งแถมหนึ่งครับ
หลังไลฟ์ไม่ต้องโอนแล้วนะเพราะว่าปิดแล้วนะคะไม่ไม่ไม่รับแล้วนะคะ
ใช่หลังไลฟ์เราหยุดแล้ว
หนึ่งแถมหนึ่งค่ะลงไลฟ์ก็คือปิดเลยหมดห้าสิบนี้ก็คือปิดเลยนะคะอ่ารีบเลยค่ะอ่านาทีทองนาทีสุดท้ายค่ะ
ใช่ครับ
ห้านาทีสุดท้ายก่อนที่จะลงไลฟ์นะคะห้าสิบชุดหนึ่งแถมหนึ่ง
ครับผม
หนึ่งถุงร้อยสองร้อยเก้าสิบแต่ใคร เอฟ วันนี้สองร้อยเก้าสิบได้สองถุงค่ะ
ซื้อหนึ่ง ใช่ครับซื้อหนึ่งแถมหนึ่งครับนี่เลยอ่่า
นี ก็ไก่หนึ่งหนึ่งเท่ากับสองขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ครับ อ่า
รีบเลยนะคะขายเก่งแล้ว
ครับจริงๆแล้วคือเป็นสิ่งที่ยังไม่เคยทำเลยไม่เคยทำจริงจังขนาดนี้แต่เราก็ต้องเรียนรู้ในสิ่งที่ใหม่ๆเราเองยังเติบโตแต่เราได้มาอีกมุมหนึ่งมันเหมือนมันเหมือนแบบแลกแลกแลกกันอะไรเงี้ยมันเหมือนแลกกันนะครับ เราเองก็ต้องทำหากินเรามาอยู่ด้วยกัน
ใช
เรา เราแลกเปลี่ยนกันบางทีคอนคอนเทนต์หรือว่าคอนเซ็ปต์อันเนี้ยเราคิดได้เรามีพวกพรรคพวกกันเราก็ชักชวนกันผมคิดว่าวงการผมก็มีพรรคพวกเช่นกันเราก็เอามาเสริมกันมาแลกเปลี่ยนกันนะครับ
่ เดี๋ยวไลฟ์เสร็จเราจะไปวางแผนเรื่องออดิชั่นนักดนตรีวงที่สอง
ใช่ใช่เพราะว่าเราก็คัดมาจากคลิปด้วย
ใช
และตอนนี้เห็นเข้ามาสมัครกันอีกเยอะนะ
่ อู้ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นดิเพราะว่า
งานดีมาก
มันเป็นวาไรตี้ด้วยแล้วคือแบบหน้าตาดีหลากหลายท่านเลยนะครับ
ใช่ เดี๋ยวนะ ตอนนี้คือแอดมินก้อยคือ กำลังแบบ
อันอันอันนี้อันนี้ให้โชว์เป็นเป็นวัยรุ่นประมาณนี้อันนี้ก็คือวงที่มาออนครับ อันนี้คือเป็นวงที่มาออนนะ เอ้ยเอ้ยเจอเอ้ยครับนี่เรียบร้อยเลย
อืม นี่แล้วก็ทีมนี้นะคะทีมนี้เขาก็จะทีมนี้ก็มีแต่คนหน้าตาดีๆนะคะ
ใช่ใช่
มีผู้หญิงด้วยอ่ะ นี่ไงทุกคน
คือเราในสิ่งที่เขามาเนี่ยเขาจะไม่ได้ทำแค่เป็นนักดนตรีบางทีเรามีกิจกรรมอะไรเงี้ยให้เขามาทำด้วยมันจะสนุกนะ ถ้าเป็นอีกแบบนึงเนี่ยเราก็มีแต่คิดงานที่เลยครับตอนนี้
ใช่ วงวงนี้นะคะวงสองที่จะเอามาเนี่ยคือเราจะ เราจะทำ cover เพลงด้วย ทำ cover เพลงแบบดนตรีสดแต่เราจะไม่ใช้ดนตรี
เขาไม่เป็นด้วย
original เราเราจะดีไซน์ดนตรีออกมาใหม่
เราจะ อ่ะสมมติเพลงผัวไผ่เราอาจจะมาเป็นแบบเวอร์ชั่นที่ประมาณแบบ เป็นผัวผู้ใด แบบออกแบบเวอร์ชันแบบสตริงหน่อยๆเซ็กซี่หน่อยๆแล้วก็เข้าจังหวะเดิมอะไรเงี้ยให้มันรู้จักแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นช้าไปเร็วแต่อาจจะเป็นแบบ โต้ โต้แล้วก็ แล้วแต่สักจังหวะสกาอะไรก็ว่าไปมันมันต้องมาแลกเปลี่ยนความคิดกันอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอีกรูปแบบนึง
ใช่ ตอนนี้น่าจะกำลังเร่งตอบกาแฟอยู่ <laughs> ใช่ค่ะตอบกาแฟอยู่นะคะอ่ะรีบเลยค่ะห้าสิบชุดสุดท้ายค่ะพิมพ์กอไก่หนึ่งหนึ่งนะคะ กอไก่หนึ่งหนึ่งค่ะหนึ่งแถมหนึ่ง
ครับเราคอฟฟี่วันนี้ครับซื้อหนึ่งแถมหนึ่งครับ
โค้งสุดท้ายค่ะหนึ่งแถมหนึ่งรีบเลย
จบ จบไลฟ์นี้แล้วทักไม่ได้แล้วนะครับ
ไม่ต้องโอนแล้วนะถ้าจบแล้วนี้ไม่ต้องโอนแล้ว
ไม่ต้องโอนแล้ว คือสิ้นสุดแล้วนะครับและทุกท่านครับอีกประมาณสามนาทีสุดท้ายครับ
เย้ มาเลย
สามนาทีสุดท้ายกับพราวคอฟฟี่เราลงเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้โปรโมชั่นเยอะมากลิฟต์จากสามร้อยเก้าสิบแท่งละสามร้อยเก้าสิบเหลือเพียงแค่หนึ่งร้อยเก้าบาทเหมาส่งสามสิบเก้าบาทลิฟต์วันนี้นะครับ
ใช่
ตบท้ายด้วยคุกกี้หมดแล้วแล้วก็มาสุดท้ายโปรโมชั่นงามๆที่ทุกท่านบอกว่าโอ๊ยเมื่อวานไม่ทัน แพรวพราวเลยจัดให้วันนี้ก่อนลงไลฟ์นะครับ
อืม
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งในราคาสองร้อยเก้าสิบบาทเหมาส่งสามสิบเก้าบาทครับ
เย้
อ่า
สลิปใจไปแล้วเช็คสลิปหน่อยค่ะ
ครับผม
แอดมินกำลังกำลังไล่ไล่เช็คนะคะ
รอ รอแอดมินชั่วครู่นะครับเพราะว่าแอดมินก็ต้องปรับหลายอย่างเช่นกันครับผมรอสักแป๊บหนึ่ง
นะคะ หลังไลฟ์ไม่ต้องโอนแล้วนะเพราะว่าเราปิดเลยนะเป็นโค้งสุดท้ายแล้วที่จริงโปรนี้คือสุดท้ายท้ายสุดแล้วแต่ว่าเราก็เห็นใจคนที่มาดูไลฟ์ทีหลังอะไรอย่างนี้นะคะเราก็เลยมาส่งท้ายโปรให้สำหรับไลฟ์นี้
ครับ
นี่ มาอีกครั้งค่ะสวัสดีค่ะกอไก่หนึ่งหนึ่งเท่ากับจำนวนค่ะ ปกติสองร้อยเก้าสิบได้หนึ่งห่อแต่วันนี้ใคร เอฟ ได้สองห่อไปเลยนะคะสองร้อยเก้าสิบหนึ่งแถมหนึ่งพิมพ์รหัสกอไก่หนึ่งหนึ่งเหมาส่งแค่สามสิบเก้าบาทค่ะ
ครับ
ดีท็อกก็หมดค่ะดีท็อกเหลือแค่กล่องเล็กนะ
อืม
อ่ะใครอยากได้ดีท็อกนะ อันนี้ขายดีมาก เป็นเป็นสินค้าขายดีอันดับหนึ่งของเราเลยนะคะ
อันนี้เหรอ
ใช่ สามร้อยห้าสิบบาท อันนี้สามร้อยห้าสิบบาท
อันนี้อันนี้อันนี้เรามาให้ดูก่อนก็ยังสั่งได้นะครับแต่ครั้ง
พิมพ์สนใจตอนนี้พิมพ์สนใจ
แต่ครั้งหน้าเดี๋ยวผมรับมาจากโปรโมชั่นดีกว่ากล่องเท่าไหร่นะครับ
ใช่ สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยสิบเดี๋ยวผมขายเก้าเก้าเลยดีกว่า
โอ้ย
ตกใจยี่นะโห
ลาลิตาไลฟ์เปิดแล้วค่ะแม่พี่อ้วนเปิดแล้วค่ะ
หยอกเล่นหยอกเล่นครับโอ้ขายเกินนั้น
ไปซื้อกับข้าวมาค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ผมรับมาจัดโปรโมชั่นให้ดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวบางคนถามว่าอุ๊ยอะไรคือดีท็อกบางคนไม่รู้ว่าแพลวขายตัวนี้นะคะซึ่งเป็นสินค้าตัวแรกเลยที่แพลวขายมาหลายปีมาก
ครับ ครับ
ตัวนี้เปิด ห้างหุ้นส่วนจำกัดพราวชาร์มิ่งเพราะสินค้าตัวนี้เลย
ครับ
กี่ปีวะแปดปีแล้วมั้ง
โอ้แปดปีแล้วนานมาก
ใช่แปดปีแล้วตัวนี้นะคะอ่ะตัวนี้ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายสลายพุงลดหน้าท้องมันจะมีสรรพคุณคล้ายๆกับกาแฟแต่ตัวนี้จะแรงกว่า ตัวนี้จะแรงกว่าตัวนี้จะล้างลำไส้แบบสะอาดเลย
อืม
ล้างลำไส้แบบสะอาดเลยเป็นการ เริ่มต้นใหม่ในการที่จะ เหมือนคลีนลำไส้ค่ะ
อืม
ล้างลำไส้ได้สะอาดหมดจดเลยคือตัวนี้
ครับ
ถ้าใครคิดว่า อยากลดน้ำหนักแพลวแนะนำว่าให้ล้างลำไส้ ด้วยดีท็อกแพรวพราวก่อน
อืม
เพราะบางคนดื้อยากินยาลดความอ้วนมาเยอะ
อืม
แล้วเกิดอาการดื้อยากินอะไรก็ไม่ย่อยกินอะไรกินเอียงกับบซูนบ้านเขาว่ากินเอียงกับบซูน
อืม
อืมเพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะเป็นการเริ่มต้น ของการ คลีนลำไส้ให้สะอาดแล้วพอเรากินอะไรเข้าไป มันจะดูดซึม
อืม
อืมแต่ถ้า ลำไส้เรามันมีผังผืดหนา มันจะเกิดอาการดื้อยากินอะไรลงไปคือมันจะไม่ดูดซึม
ครับ
แม้แต่การกินยาก็ไม่ดูดซึม
ครับผม
อืม
ก็ถือว่าก็สนใจกันได้สั่งกันมาได้เรื่อยยัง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 ค้าขายเหมือนเดิมนะครับ
สั่งได้ ใช่อันนี้เหมือนเดิมค่ะอันนี้ขายดีกล่องใหญ่หมดเหลือแค่กล่องเล็ก
ใช่ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นโปรสองแถมหนึ่งตอนนี้คือหมด อ่าอันนี้คือสำหรับคนที่อยากลอง
ครับ
พ่อแม่พี่น้องใครเป็นริดสีดวงทวาร
ครับผม
อ่าเอาไปกินเลยนะคะ
ได้เลยครับ
โอเค
อ่าอ่าทุกท่านครับก่อนที่จะลงอีกสักหนึ่งนาทีสุดท้ายครับ
ค่ะ
หนึ่งนาทีสุดท้ายครับพราวคอฟฟี่สองร้อยเก้าสิบวันนี้โปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งหลังจากลงไลฟ์ไปแล้วไม่รับโอนนะครับเราจะหยุดโปรโมชั่นนี้เด็ดขาดครับ
โอเค
เราจะสิ้นสุดโปรโมชั่นนี้จากไลฟ์นี้แล้วนะครับ
พิมพ์กอไก่หนึ่งหนึ่ง
กอไก่หนึ่งหนึ่งเท่ากับห้าเท่ากับสิบเท่ากับยี่สิบก็พิมพ์มาเลยนะครับเท่ากับนี่คือจำนวนที่เราจะซื้อนะครับแต่อันดับแรกเราเริ่มกอไก่หนึ่งหนึ่งเท่ากับจำนวนที่อยากได้ก็พิมพ์ต่อครับ
ใช่ ได้
โปรโมชั่นวันนี้นะครับสองร้อยเก้าสิบซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับอ่ากินข้าวได้แต่ทำให้อิ่มไวนะครับแล้วก็ถือว่า เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ใช่ตัวลดน้ำหนักแต่ลดพุงลดอะไรเราได้ครับและถ่ายดีมาก
ค่ะ ใช่
แนะนำเป็นพราวคอฟฟี่นะครับซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแต่ถ้าอยากจะล้างลำไส้ก่อนเคยกินยาลดความอ้วนมาก่อนที่จะมากินกาแฟนี่ครับ ดีท็อกของของพราวได้เลยนะครับ
อืม โอเค
อ่า อ่ะเดี๋ยวนับถอยหลังสักถอยหลังสักถึงสิบดีกว่าครับ
อืม
พราวคอฟฟี่ครับซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง สองร้อยเก้าสิบวันนี้หลังจากจบไลฟ์วันนี้แล้วเราไม่รับโอนแล้วนะครับ
อืม
ห้าโอ้ยห้าเยอะไป
เก้า
เก้า
อืม
แปด
สนใจดีท็อกพิมพ์เลยค่ะพิมพ์มาไว้เลยดีท็อกได้นะคะ
เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สองร้อยเก้าสิบนะครับโปรโมชั่นวันนี้นะครับ
พิมพ์กอไก่หนึ่งหนึ่ง
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งสนใจพิมพ์กอไก่หนึ่งหนึ่งเท่ากับจำนวนนะครับสองร้อยเก้าสิบซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง คอมเมนต์มากอไก่หนึ่งหนึ่งเท่ากับจำนวนที่อยากได้นะครับ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ครับโอเคยุติครับผมที่เหลือซื้อกับตัวแทนได้เลยนะครับวันนี้โปรโมชั่นเรา
อื ม
เรียบร้อยแล้วนะครับ
โอเคบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณทุกคน